สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ เก้าสิบสี่ นะครับ Gold Robot Scalping เวอร์ชันแปด ในเวอร์ชันแปด นี้นะครับ เราจะสร้าง EA ปั่นล็อตโดยอาศัยนะครับ การตรวจเช็คคุณภาพของเทรนนะ ตรวจเช็คคุณภาพของเทรนยังไงนะครับ ใน FxDreema เนี่ยนะครับ มันจะมีบล็อกสำเร็จรูปนะ ชื่อว่า New Top in Trend กับ New Bottom in Trend นะครับ ตัวบล็อก New Top in Trend เนี่ยนะครับ จะเอามาเช็คคุณภาพของเทรนขาขึ้นนะครับ เช็คยังไงนะ ดูในภาพประกอบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ ดูลูกศรสีเหลืองนี่นะครับ เป็น up trend ตัวบล็อก New Top in Trend จะตรวจเช็คนะครับ สิบ แท่งเทียนย้อนหลังนะครับ ว่ามีระยะต่ำสุดระยะสูงสุดเนี่ยเกิน หนึ่งพัน pip ไหมนะครับ ถ้าเกิน หนึ่งพัน pip นะครับ และมีอัตราสวิงอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy นะ พอเราเปิดไม้ buy ปุ๊บ ถ้าราคาไปในทิศทางที่เราต้องการ เราก็ปิดกำไรใช่ไหมครับ ถ้าราคาไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็มีการแก้ไม้นะครับ ก็เป็นหลักการปกติทั่วไป เช่นเดียวกันครับ เราจะใช้บล็อกที่เรียกว่า new bottom in trend นะครับ มาเช็คคุณภาพเทรนฝั่งขาลง ถ้าระยะนะครับ สูงสุดต่ำสุดของเทรนฝั่งขาลงเนี่ย มีระยะห่างเกิน หนึ่งพัน pip นะครับ ตัวนี้ปรับได้นะ เกิน หนึ่งพัน pip ก็จะทำการเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ ถ้าเปิดไม้แล้วทิศทางเป็นเทรนราคาไหลลงใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ราคาไหลลงมันก็ปิดกำไรนะ ในตัวอย่างนี้เราปิดกำไรที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วมันก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันตรวจพบว่ามีเทรนขาขึ้นที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ และมีเทรนขาลงที่มีคุณภาพนะ และพอเรามาดูนะครับ EA ตัวนี้มีจุดเข้า buy มีจุดเข้า sell ที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ และเราใส่ระบบ cut loss ลงไปนะ ในที่นี้ผมตั้ง cut loss ให้อยู่ที่ ห้า ไม้นะครับ อยู่ที่ ห้า ไม้นะครับ ถ้ามีจำนวนไม้เกิน ห้า ไม้ก็ทำให้การก็ทำเกิดก็ทำการ cut loss นั่นเองนะครับ EA ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการใช้งานในช่วงที่นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจน และเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจน ถ้าเรานำ EA ตัวนี้ไปใช้ในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เห็นไหมครับ มันจะมีทั้งขาขึ้นมีทั้งขาลงใช่ไหมครับ มันไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นยาวๆ หรือลงยาวๆ มันก็จะกินกำไรนะครับ น้อยๆ ขาดทุนกำไรขาดทุนนะครับ ภาพรวมของมันจึงไม่ได้กำไรนั่นเองนะครับ แต่วัตถุประสงค์ของเราคือสร้าง EA ให้อยู่รอดปลอดภัยและสร้าง lot size ใช่ไหมครับ สร้างออเดอร์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการจะปั่นล็อตนั่นเองนะ ก็ถือว่านำมาใช้ได้ แต่จะใช้ได้ดีและมีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเอา EA ไปใช้ในช่วงที่เป็นเทรนขาขึ้น หรือเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจน เช่นในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือต้นปี สองพันยี่สิบสาม เห็นไหมครับ เพียงแค่ระยะเวลาปี สอง ปีเนี่ยครับกำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นอกจากกำไรแล้วนะครับจำนวนการออกไม้นะครับ ก็ตกปีละพันกว่าออเดอร์สำหรับตัวอย่างนี้นะครับพันกว่าออเดอร์นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราใช้ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ออกไม้นะครับ ห้า ปีเนี่ย หกพันห้าร้อยห้าสิบ ออเดอร์ใช่ไหมครับ ผมลองทดสอบที่ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ ปีเดียวเนี่ยนะครับออกออเดอร์เนี่ยมากกว่า หมื่น ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผู้เรียนเนี่ยครับเมื่อได้ EA ตัวนี้ไปเนี่ยลองทำการทดสอบดูก็ได้นะครับ ลองเปลี่ยน time frame ดูนะครับจำนวนการออกไม้แตกต่างกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ constant ของ EA มีด้วยกัน หก ค่านะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง close money เท่ากับ สิบ lot x เท่ากับ สอง minimum pip range นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน pip แต่ในการ backtest กับทองคำนะครับ ค่า หนึ่งพัน pip นะครับ ตอน backtest จะต้องเพิ่มศูนย์ไปอีก สอง ตัว ผมเลยใส่ตัวเลข หนึ่งแสน ลงไปนะครับ ผู้เรียนต้องสังเกตจุดนี้ให้ดีด้วยนะครับ Max Order เท่ากับ ห้า นะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วกดอัปเดตไปครับ ส่วน variable มีอยู่ด้วยกัน แปด ค่านะครับ count B count S profit B profit S lot B lot S ค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ นะครับ nearby pip B แล้วก็ nearby pip S นั่นคือค่าที่เราจะเอาไปใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ ค่าตัวนี้จะมีค่าเป็น สอง เท่าของระยะกิจนะ ในที่นี้เราต้องการระยะกิจ หนึ่งร้อย pip ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ค่า สองร้อย ลงไป แต่ในการ backtest กับทองคำนะครับ หน่วยที่เป็น pip เนี่ยนะครับ เราต้องเติมศูนย์เพิ่มไปอีก สอง ตัวนะครับ ค่าที่เราใส่ก็คือ สองหมื่น นั่นเองนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะเอา Constant และ variable เหล่านี้ไปใช้งานกันอย่างไรนะ มาดู area ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ first order นะครับ open first order นะครับ area ที่เราจะสร้างนะครับระบบเพื่อออกไม้แรกนะครับ เริ่มต้นฝั่ง buy นะครับ เราใช้บล็อก no trade filter by type เราเลือก buy นะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เรานำบล็อกอะไรครับ new top in trend จาก various signal เห็นไหมครับ new top in trend เป็นบล็อกที่ใช้ในการเช็คคุณภาพเทรนนะครับ ฝั่งขาขึ้นนะครับ ใน new top in trend เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าที่เราให้ใส่อยู่ สาม ค่านะครับ signal type ให้เลือกเป็น continuous นะครับ past candle count ให้เลือกเป็น สิบ นะครับ ก็คือเราจะเช็ค สิบ แท่งเทียนย้อนหลังนะ minimum pip range between now and oldest candle low นะครับ ก็คือนะครับระยะ pip ต่ำที่สุดนะครับ ที่เราเช็คจากอะไรครับ แท่งเทียนล่าสุดและแท่งเทียนเก่าสุดนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่ค่า หนึ่งพัน pip ลงไปนะครับ ซึ่งในการ backtest หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งแสน pip นั่นเองนะครับ ก็คือค่า หนึ่งแสน นั่นเองนะครับ Trend Quality นะครับ ให้เราใส่ค่า แปด ลงไปนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ถ้าเกิดไอตัว new top in trend ตรวจเช็คแล้วนะครับ ว่ามันเกิด trend quality นะครับ ก็คือมันเป็นเทรนที่มีคุณภาพฝั่งขาขึ้นใช่ไหมครับ output สีส้มก็จะทำงานนะครับ สั่งให้เราเปิดไม้ buy ทันทีนะ โดยเราจะเปิดไม้ buy ขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ โดยการเปิดไม้นะครับ เราจะเอา once per bar มากรองเพื่อป้องกันการเกิดไม้ double นะครับ สองไม้ในตำแหน่งเดียวกันนะ และนะครับหลังจากการเปิดไม้ buy ไม้แรกไปแล้วนะครับ เราจะเก็บขนาดของ lot size นะครับ ไม้ buy ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot b นะครับ เช่นเดียวกับฝั่ง sell นะครับ เริ่มต้นด้วยบล็อก no trade filter by type เลือก sell นะครับ ถ้ายังไม่เคยมีการเปิดไม้ sell นะ เราเอาบล็อก new bottom in trend มาใช่ไหมครับ เช็คนะครับคุณภาพของเทรนฝั่งขาลงนะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับที่เราจะนำมาเช็คก็คือ สิบ แท่งเทียนนะครับ minimum pip range ก็คือ หนึ่งพัน pip ใช่ไหมครับ ในการ back test เราใส่ค่า หนึ่งแสน ลงไปนะครับ และ trend quality นะครับให้เราใส่ แปด ลงไปนะ กดอัปเดตไปนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากตัวบล็อก new bottom in trend เนี่ยตรวจเช็คแล้วพบว่ามันเกิดเทรนขาลงที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ มันก็จะทำการเปิดไม้ sell ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ โดยการเปิดไม้ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ และหลังจากเปิดไม้ sell แล้วนะครับ เราก็จะเก็บขนาดของ lot size นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot เนี่ยไว้ในตัวแปร lot s นั่นเองนะครับ ก่อนเปิดไม้ sell เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ ในการเปิดไม้แรก หลังจากเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ เราจะพิจารณาเปิดไม้ต่อไปนะครับ โดยการตรวจเช็คทิศทางของราคานะครับ ถ้าเปิดไม้ buy ไปแล้วราคาวิ่งขึ้นเราก็ปล่อยไปนะ ปล่อยไปจนกระทั่งมันปิดออเดอร์โดยการ take profit ตามเป้าหมายที่เรากำหนดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงนะครับ มาดูนะครับ if trade buy นะครับ ถ้าไม้แรกเปิดไม้ buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ for each trade ฝั่ง buy นะครับ เราจะส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูล ให้ block condition ตรวจเช็คนะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ ก็คือราคาปัจจุบันนะครับ ต่ำกว่านะครับ เห็นไหมครับ ต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ก็คือข้อมูลมาจาก in loop ใช่ไหมครับ คุณลักษณะของข้อมูลคือ open price นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy แล้วราคาปัจจุบันต่ำกว่าการเปิดไม้ buy ก่อนหน้า ก็คือราคาวิ่งลงใช่ไหมครับ ก็ขาดทุน เราก็จะมาสร้างระยะ grid นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมไม่ได้ใช้บล็อก formula นะครับ ผมใช้แต่บล็อก no trade nearby ดังนั้นอะไรครับ ช่องนะครับ range of นะครับ ก็คือระยะ สอง เท่าของระยะ grid เนี่ย เราจะอ้างอิงกับตัวแปร nearby pip นะครับ ฝั่ง buy ก็คือ nearby pip b นะครับ ซึ่งเราต้องการจะใส่ค่า สองร้อย ลงไปนะ แต่เป็นการ back test ใช่ไหมครับ กับทองคำค่า สองร้อย ก็ต้องกลายเป็น สองหมื่น นั่นเองนะครับ Range position เป็น around the price นะครับ filter by type ฝั่ง buy นะครับ เมื่อระยะมันได้ หนึ่งร้อย pip แล้วนะครับ เรายังไม่เปิดไม้ buy นะครับ เราจะมาเพิ่มขนาดของ lot size ก่อนนะ เราจะเพิ่มขนาดของ lot size ฝั่ง buy นะครับ ด้วยการเอา lot B คูณด้วย สอง สอง มาจาก lot x นะครับ ก็จะเพิ่มขนาดของ lot size นะครับ เพิ่มเป็น สอง เท่าจากไม้แรกนะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สอง ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เป็นการเปิดไม้นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร lot B เห็นไหมครับ ถ้ามีการแก้ไม้ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ แก้ไม้ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่มีความ special กว่านั้นนะครับ คือการแก้ไม้ หนึ่ง ครั้งนะครับ เปิดไม้แก้ หนึ่ง ครั้งนะครับบล็อก formula ตัวนี้จะเพิ่มระยะ grid ขึ้นมานะครับ โดยการเพิ่มระยะ grid ก็คือใช้บล็อก formula สร้างสมการ nearby pip นะ b คูณด้วย สอง นะครับ เก็บไว้ใน nearby pip b นะครับ ระยะ grid การเปิดไม้แรกคือ หนึ่งร้อย pip ถูกไหม ระยะ grid การเปิดไม้แก้ไม้ที่ สอง ก็จะกลายเป็น สองร้อย นะครับ ระยะ grid การเปิดไม้แก้ไม้ที่ สาม ก็จะกลายเป็น สี่ร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอน back test เราไปดูกัน ต่อมานะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell นะครับ for each trade ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ ไปให้ block condition ใช่ไหมครับ ราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์ สูงกว่านะครับ การเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมใช่ไหมครับ ถ้าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้า ก็แสดงว่าขาดทุนถูกไหมครับ เราก็จะ แก้ไม้นะครับ เริ่มต้นสร้างระยะ grid โดยใช้บล็อก no trade nearby เราเอาตัวแปร nearby pip s ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองร้อย pip ใช่ไหมครับ ซึ่งในการ backtest สองร้อย pip ก็คือ สองหมื่น ถูกไหมครับ เอา สองหมื่น ใส่ลงไปในช่อง range of นะครับ range position เป็น allow the price filter by type เท่ากับ sell นะครับ ตอนนี้นะครับระยะ grid ถ้ามันได้ครบ หนึ่งร้อย pip ปุ๊บ มันก็จะเปิดไม้ sell แต่ก่อนจะเปิดไม้ sell นะครับ เราจะเพิ่มขนาดของ lot S โดยการใช้ formula นะครับ สร้างสมการ lot S คูณ สอง เก็บไว้ในตัวแปร lot S นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ ขนาดของไม้ sell ก็จะมีค่าเป็น สอง เท่านั่นเองนะครับ จากไม้ก่อนหน้านะครับ ไม้แรกเปิด lot S นะครับ เปิดไม้ไม้ sell ด้วยราคา ศูนย์ ด้วยด้วยขนาด lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ต่อมาในไม้ในไม้แก้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ถ้ามีการแก้ไม้ต่อไปก็เปิดด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แก้ไม้อีกก็เปิดด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ และแน่นอนครับ ระยะ grid ของการแก้ไม้แต่ละครั้งจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเช่นเดียวกันนะครับ โดยการใช้บล็อก formula นะครับ เอามาต่อท้ายนะครับ หลังจากมีการเปิดไม้ sell ไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะเพิ่มขนาดของ nearby pip s คูณด้วย สอง เก็บไว้ใน nearby pip s นะครับ ระยะ nearby pip s ก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่า ทุกครั้งที่มีการเปิดไม้นั่นเองนะครับ เราจะปิดกำไรตอนไหนครับ เราก็จะมาเช็คผลกำไรนะครับ ทุกครั้งที่มีการขยับของราคานะ if trade buy sell นะครับ เริ่มต้นด้วยบล็อก if trade filter by type either buy or sell ถ้ามีการเปิดไม้ buy มีการเปิดไม้ไม้ sell นะครับ เอาบล็อก check profit นะครับ unrealized มานะครับบล็อก check profit unrealized เราเปลี่ยนชื่อเป็น check profit นะ money นะครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะ filter by type เราเลือก either buy or sell นะครับ profit is the sum of money กำไรคือผลรวมของเงินใช่ไหมครับ greater than นะครับ compare ก็คือมากกว่านะครับ มากกว่าเท่าไหร่ครับ close money นะครับ เป็นค่าคงที่นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถ้ากำไรมีค่ามากกว่า สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เราก็จะปิดออเดอร์นะครับ แบบรวบไม้เลยนะครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell either buy or sell นั่นเองนะครับ และหลังจากปิดกำไรไปแล้วนะครับ ปิดออเดอร์แบบรวบไม้ไปแล้วใช่ไหมครับ เราต้องรีเซ็ตค่าตัวแปรทุกตัวที่ใช้ใน EA นี้ให้กลับเป็นค่า default นะครับ โดยการใช้บล็อก modify variable นะครับ reset count b count s profit b profit s ให้กลับเป็นค่า ศูนย์ นะครับ reset nearby pip b nearby pip s ให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ คือ สองร้อย pip นะครับ แต่เราต้องใส่เลข ศูนย์ เพิ่มอีก สอง ตัวใช่ไหมครับ เลยเป็นเลข สองหมื่น นะครับ lot b lot s ให้กลับเป็นค่า ศูนย์ นะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วกดอัปเดตด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับการ cut loss นะครับ เราจะใช้บล็อก check trade count นะครับ มาเช็คจำนวนการเปิดไม้ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ filter by type either buy or sell greater than or equal to มากกว่าหรือเท่ากับ max order ก็คือ ห้า ไม้นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ไม้ เราก็จะทำการปิดออเดอร์นะครับ ปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากปิดออเดอร์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดด้วยกำไรหรือปิดด้วย cut loss นะครับ เราก็ต้องมารีเซ็ตตัวแปรเช่นเดียวกันนะครับ เขา B เขา S profit B profit S ให้มีค่าเป็นศูนย์นะครับ และอะไรครับ nearby pip nearby pip S nearby pip B ให้มีค่าเริ่มต้นก็คือ สองร้อย pip นั่นเองนะครับ lot B lot S ให้กลับเป็นค่าศูนย์นะครับ ส่วนตัวแปรนะครับ เราจะนำมาจาก bucket of trade นะครับ เราสร้าง bucket of trade ตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เก็บข้อมูลของการเปิดไม้ buy นะครับ เราสร้างตะกร้านะครับ ไอ ดี สีแดง เก็บข้อมูลของการเปิดไม้ sell นะครับนำ modify variable มาเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราเชื่อมตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เราก็ดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีเขียวนะครับ เก็บข้อมูลที่เรียกว่าเขาใช่ไหมครับ ก็คือการจำนวนการเปิดไม้นะครับ เป็นการนะจากตะกร้า ไอ ดี สีเขียวก็คือจำนวนการเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปรเขา B นะครับ เก็บข้อมูล profit กำไรจากการเปิดไม้ buy ไว้ในตัวแปร profit B นะครับ เอา modify variable มาเชื่อมต่อกับตะกร้า ไอ ดี สีแดงนะครับ เราก็เลือกแหล่งข้อมูลมาจาก bucket of trade ตะกร้า ไอ ดี สีแดงนะครับจำนวนการเปิดไม้ sell ไว้ในตัวแปรเขา S จำนวนกำไรจากการเปิดไม้ sell ไว้ในตัวแปร profit S นั่นเองนะครับ และค่าพารามิเตอร์เหล่านี้นะครับ เราจะเอาไปแสดงบนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์นะครับ ในบล็อกคอมเมนต์นะครับ เราก็จะโชว์ EA name มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance จาก account balance ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ โชว์ equity จาก account equity ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ โชว์ count buy จากตัวแปร count B นะครับ โชว์ count sell จากตัวแปร count S นะครับ โชว์ profit buy จากตัวแปร profit B โชว์ profit sell จากตัวแปร profit S เห็นไหมครับว่าผมจะใช้คำสั่ง normalize double เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวอักษร เราจะต้องเลือก value ให้เป็น text code input นะครับ ผู้เรียนลองนำไปใช้ดูนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้า on init นะครับ เราจะมา modify chart นะครับ ให้เป็น candlestick chart โชว์ grid เป็น no โชว์ period separator เป็น no modify chart color นะครับ blue candle เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดงนะครับ ตั้งค่าอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ export ไฟล์ออกไป เดี๋ยวเรามาทำการ backtest ดูกันนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการ backtest ตัวอย่างที่ เก้าสิบสี่ กับทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กันนะครับ โมเดลที่ใช้ในการทดสอบคือ Everything นะครับ เราจะเริ่มทดสอบแบบ Visual Mode ก่อนนะครับ มาดูการทำงานกันก่อนนะ Expert Property นะครับ EA Name นะครับ Lot เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ Close Money เท่ากับ สิบ นะครับ Lot X เท่ากับ สอง นะครับ Minimum Pip Range ก็คือ หนึ่งพัน pip แต่ในที่นี้เป็นการ Backtest เราจึงเติมศูนย์ไปอีก สอง ตัวนะครับ Max Order เท่ากับ ห้า นะครับ มาดูการทำงานนะครับ หลังจากที่ EA เริ่มทำงานนะครับ เมื่อ EA เปิดไม้แรกด้วยขนาดไม้ buy ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับ ระบบก็จะเช็คว่านะครับทิศทางของราคาไปทางไหนนะ เมื่อราคานะครับมีทิศทางลงนะครับ เราใช้ตัว crosshair เช็คระยะกิจดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าทิศทางนะครับมีระยะวิ่งลงนะครับ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ pip นะครับ ระบบก็จะเปิดไม้แก้นะครับ ด้วยขนาด สอง เท่าของไม้แรกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเองนะครับ และนะครับ ระบบจะเปิดไม้แก้ไม้ที่สองนะครับ นอกจากขนาดของ lot size จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าแล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ระยะกิจก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สอง เท่าเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ จากไม้ที่สองมาไม้ที่สามก็คือ สองร้อย pip นะครับ ผู้เรียนสามารถใช้ตัว crosshair เช็คดูได้นะครับ และเมื่อกำไรมีค่ามากกว่า สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ระบบก็จะทำการปิดออเดอร์แบบรวบไม้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการรีเซ็ตค่าตัวแปรนะครับ เขา B เขา S นะครับ profit B profit S ให้กลับเป็นค่าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราดูการทำงานต่อไปนะครับ ระบบก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการ backtest ตัวอย่างที่ เก้าสิบสี่ นะครับ Gold Robot Scalping เวอร์ชันแปด กันเลยนะ เราทดสอบกับทองคำนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พารามิเตอร์ที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผู้เรียนได้ EA ไปก็ลองไปตั้งค่าพารามิเตอร์แล้วทดสอบดูนะครับ Mismatch Chart Error เป็นศูนย์นะครับ Modeling Quality ในการทดสอบคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุนที่ใช้ในการทดสอบ หมื่น นะครับ กำไร เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Max ดี ดี อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Relative ดี ดี อยู่ที่ สามสิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่ Max ดี ดี ต่ำเนี่ยเราต้องเข้าใจนะว่าเรามี cut loss ใช่ไหมครับ เราไม่สู้ทุกไม้นะครับ เราไม่สู้ทุก ทุกวิกฤตนะครับ ถ้าเราสู้ทุกครั้งในการแก้ไม้นะครับ แน่นอนครับ เราต้องใช้ทุนสูงใช่ไหมครับ ถ้าทุนเราไม่ถึงนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ ดี ดี จะสูงมากนะครับ จนเป็นสาเหตุอาจทำให้พอร์ตแตกได้นะครับ แต่หัวใจสำคัญของการทำแบบนี้เราต้องการอะไรครับ total trade ถูกไหมครับ เราต้องการสร้างออเดอร์นะครับ เราต้องการ run EA นี้ได้ยาวๆนะครับ สร้างออเดอร์ได้เยอะๆ ใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนี้ ห้า ปีเนี่ยเราได้ออเดอร์มากถึง หกพันห้าร้อยสี่สิบสอง ออเดอร์นะครับ ถ้าผู้เรียนเปลี่ยน time frame ก็จะได้มากกว่านี้นะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ใครอยากลงเรียน EA ออนไลน์กับผมก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แจ้งผลการสมัครให้ผมทราบที่ Line Official Account และนะครับ ใครไม่ต้องการจะยืนยันตัวตน ไม่ต้องการจะส่งเอกสารก็สมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ ง่ายๆตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ และแจ้งผมให้ทราบใน Line Official Account นะครับ ผมก็จะดึงเข้ากลุ่มเรียนและก็รับสิทธิ์รับ EA ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ